สู้โควิดอะไรนะ
เฮ้ยใส่เสื้อตัวนี้สัมภาษณ์ไม่ได้มั้ง เรื่อง บทสวดมนต์ได้ไหม
ได้สีเหลืองทำไมอ่ะ
มีเสื้อคลุมป่ะมีเสื้อคลุมป่ะ
ว่าไง เอาเรื่องสวดมนต์อย่างเดียวนะ
เห็น เห็นพศบอกว่าจะให้ทุกวัดได้สวดบทอะไรนะรัตนสูตร
ใช่ใช่ก็คือโบราณราชประเพณีอยู่แล้วนะครับ
ใช่ไหมคะ
ตั้งแต่ สมัย หลายปีมาแล้วที่ประเทศไทยเราประสบกับ โรคภัยไข้เจ็บหรือสมัยก่อนเราก็เรียกโรคหาอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีบทสวดมนต์ที่เราเรียกว่า พระรัตนสูตร นะครับ ก็เป็นบทสวดที่ จะทำให้ มีความเชื่อกันว่าสวดแล้วก็จะทำให้ปัดเป่า สิ่งไม่ดีปัดเป่าเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ ให้ พ้นจากประเทศไทยไป นะครับเรื่องนี้ ผมได้นำเรียนทาง สำนักงานมส.คือมหาเถรสมาคมนะครับซึ่งผ่านทาง สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจะนำเรียนมส.วันที่ 20 นะครับก็อยากจะให้ มีการสวดบทเนี่ยทุกวันตอนเย็น นะครับทำวัดเย็นทุกวัด นะครับช่วยกันสวดแต่ในเบื้องต้นเนี่ย ได้หารือกับทางมส.ว่า วันแรกเนี่ย จะเป็นการสวด โดยคณะสงฆ์จากมส.นะครับซึ่งอาจจะมีการถ่ายทอดสดทั่วประเทศ นะครับก็ กำลังพิจารณาอยู่ในวัดในกรุงเทพมหานครอาจจะมี3วัด นะครับก็อาจจะมีที่วัดลาดบพิตร แล้วก็ วัดบวรแล้วก็อาจจะวัดไตรมิตร แล้วก็รวมทั้งอีกหลายๆจังหวัดที่เป็นจังหวัดหลักๆนะครับเพื่อเสริม เพื่อให้กำลังใจกับ พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน นะครับให้รอดพ้นจากภัยอันตราย
คาดว่า
จาก
มีการเชิญชวนประชาชน
จะเริ่มได้เมื่อไหร่นะคะ
ว่าไงครับ
คาดว่าจะเริ่มได้เมื่อไหร่
ก็คิดว่าน่าจะเป็นวันพุธที่25ประมาณ
จะเชิญชวนประชาชนมาสวด
ไม่ฮะ วันที่25เนี่ยประมาณ 4 โมงเย็น นะครับนี่ในเบื้องต้นนะฮะอาจจะมีความคลาดเคลื่อนอีกนิดหนึ่งก็คือจะเริ่มสวดที่ วัดหลักก็คือวัดราชบพิตรท่าน สมเด็จพระสังฆราชกำลัง ทำหนังสือเรียนเชิญให้ท่านเป็นประธาน นะครับ แล้วก็จะเริ่มสวด ที่นั่นแล้วก็ จะไม่มีประชาชนไปฟังในพระอุโบสถ นะครับเพื่อป้องกันการติดเชื้อไวรัสโควิดนะครับแต่ถ้าพี่น้องประชาชนจะไปนั่งรอบๆพระอุโบสถเราก็จะจัดที่แต่ว่าต้องห่างกันอย่างน้อย1 เมตรนะครับแล้วก็มีแต่การตรวจคัดกรองที่ดีแต่ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าอยากให้พี่น้องประชาชน ฟังบทสวดนี้ที่ทางบ้านก็ได้เพราะเราจะถ่ายทอดสด ทาง NBT นะครับ ทางช่อง 9 นะครับ แล้วก็จะมีทางโซเชียลนะครับ ทาง Facebook แต่ก็กำลังคิดว่าจะเป็นทางรวมการเฉพาะกิจเลยไหมกำลังจะปรึกษาหารือกัน
ก็คือถ่ายทอดสดนี่คือเฉพาะวันที่ 25 วันเดียว
ใช่วันที่ 25 เป็นวันเริ่มวันแรกหลังจากนั้นเนี่ยทุกวัน ก็จะมีสวดตอนเย็นทุกวัด นะครับแต่ละวัดที่ทำวัดเย็นอยู่แล้วซึ่งเป็นกิจของสงฆ์อยู่แล้วที่ตอนเย็นจะต้องทำวัดตอนเย็นก็จะมีบทสวดอันนี้เข้าไปอยู่ในนั้นด้วย
อย่างนี้รวมถึงในวัดไทยในต่างประเทศด้วยไหมคะ
ครับก็เดี๋ยวทางมส.ก็จะมีมติอีกทีนึงครับมส.จะประชุมวันที่ 20 นะครับแต่ในเบื้องต้นเนี่ย วันที่ 25 จะเป็นวันแรกของการสวดพระรัตนสูตรนะครับซึ่งเรื่องนี้เมื่อคืนผมได้หารือกับทาง ท่านสมเด็จมาแล้ว นะครับก็จะให้กำลังใจกับพี่น้องประชาชนแล้วก็ถือว่าเป็น ประเพณีถือว่าเป็นสิ่งที่คนไทยปฏิบัติมาแต่ดึกดำบรรพ์ยามที่บ้านเมืองเราพบกับวิกฤต แล้วก็เรื่องโรคภัยไข้เจ็บถ้าสมัยก่อนเราจำกันได้นะครับโรคหาหรือที่เราเรียกกันฮะ ก็มีการสวดมนต์บทนี้ซึ่งเป็นบทสวดมนต์ซึ่งอยู่เก่าแก่มานาน นะครับก็เป็นการให้กำลังใจกับพี่น้องประชาชนครับ
อันนี้ได้ปรึกษาหารือกับท่านนายก
เรียบร้อยแล้วครับก็กราบเรียนท่านนายกวันที่ประชุมครม.นะครับว่าจะท่านนายกดีเป็นการให้ขวัญและกำลังใจท่านนายกก็มีข้อแนะนำหลายข้อนะครับท่านก็บอกว่าถ้าสมมุติมีการสวดมนต์อย่างเงี้ยระวังพี่น้องประชาชนจะมากันเยอะๆเดี๋ยวจะติดนะครับผมก็กราบเรียนท่านไปท่านก็แนะนำว่า อย่าให้พี่น้องประชาชนมาแล้วเดี๋ยวเกิดจะติดผมก็ได้กราบเรียนว่าในเบื้องต้นเนี่ยบนพระอุโบสถเนี่ยคงจะไม่มีใครขึ้นไป นะครับเพราะเป็นที่ ไม่ใหญ่โตมากนักแต่อาจจะลานวัดลานด้านนอกเนี่ยก็อาจจะเป็นตามสบายของพี่น้องประชาชนแต่เราจะถ่ายทอดสด นะครับก็อยากจะเชิญพี่น้องแล้วเราก็จะแจกบทสวดมนต์ให้ด้วย นะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนร่วมกันสวด
รัฐมนตรี
นะครับ
อย่างเรื่องของการปิดสถานบันเทิงหรือสถานบริการในส่วนของวัดค่ะในวัดดังๆที่มีนักท่องเที่ยวเยอะในต่างจังหวัดอย่างวัดหลวงพ่อโสธรอะไรเงี้ยเราควรต้อง big cleaning ด้วยไหมคะ
คือเรื่องนี้ผมตอนนี้ผมก็เริ่มทำอยู่แล้วนะครับอย่างวันก่อนเราก็ไปวัดสุทัศน์ นะครับแล้วเราก็ไปวัดอรุณ นะครับแล้วก็เราก็อย่างเดี๋ยววันนี้ก็จะไปวัดไตรมิตรแล้วก็ไปวัดระฆัง นะครับเราก็ไปทำความสะอาดแล้วก็เรื่องนี้ได้แจ้งให้มส.แจ้งทุกวัด นะครับเบื้องต้นก็คือทำความสะอาด2มีจุดคัดกรอง แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเหตุการณ์มันเริ่มจะรุนแรงขึ้นก็อาจจะจำกัดจำนวนคนเข้าวัด นะครับว่าให้เป็นรอบๆรอบละคนเท่านี้รอบละคนเท่านี้นะครับซึ่งเราก็ไม่อยากถึงขนาดต้องปิดวัดอะเพราะว่าวัดนี่จะต้องว่าคือเป็นที่ให้กำลังใจพี่น้องประชาชน นะครับยามเราทุกข์เราก็ไปวัดยามเราสุขเราก็ไปวัดถ้าวันนี้เรา ไม่สามารถเข้าวัดได้ผมว่ามันก็อาจจะ ทำให้จิตใจพี่น้องประชาชนอาจจะไม่ค่อยสบายใจในเบื้องต้นก็จะทำความสะอาดแล้วก็สั่งทุกวัดตอนนี้ก็ขอความร่วมมือจากทุกวัดนะครับซึ่งทุกวัดก็ทำความสะอาดกันทุกวันอยู่แล้วตอนนี้ทุกวันตอนเช้าก็มีการเอาเจลไป ทำความสะอาดราวบันไดในพระอุโบสถก็มีการอบโอโซนมีการพ่นของยาฆ่าเชื้ออะไรประจำอยู่แล้วก็ทางวัดต่างๆก็ให้ความร่วมมือแล้ววัดแต่ละวัดก็ ดีมากนะครับสำหรับวัดที่ใหญ่ๆที่มีคนบริจาคเยอะๆบางทีท่านก็พูดถึงว่าถ้าวัดเล็กๆไม่มีงบตรงนี้ท่านก็ยินดีที่จะไปช่วย
อืมค่ะ
ก็เป็นวัดพี่วัดน้องกันลักษณะอย่างนั้นนะครับ
และในส่วนของกิจของสงฆ์อะค่ะอย่างการมีเชิญไปร่วมงานขึ้นบ้านหรือว่าทำบุญอะไรที่มีคนจำนวนมากอย่างนี้จะต้องงดขอความไม่ให้ ท่านไป
คือผมว่าในเบื้องต้นตอนนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานหรืองานขึ้นบ้านใหม่ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะงดกันเยอะ
หรือว่า
นะครับฉะนั้นเนี่ยผมว่ามันก็เป็นอะไรที่ พี่น้องประชาชนก็ทราบกันดีอยู่ นะครับแต่ว่าถ้ามีความจำเป็นจริงๆไปตอนนี้ สมเด็จพระสังฆราชท่านก็ประทานเงินมาให้2 ล้านบาทวันนี้ผมก็หาซื้อหน้ากากทางเลือก นะครับก็ไปแจกวัดทุกวัด เวลาพระท่านไป กิจนิมนต์ด้านนอกท่านก็จะติดหน้ากากไปด้วยนะครับแล้วก็เราเองเราก็บอกท่านแล้วว่าระยะห่างก็ให้ห่างกันพอสมควร นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องนี้อย่างเดียววันนี้ เราทางสคบก็กำลังดำเนินการอาจจะเรียก บริษัทที่เกี่ยวกับ ส่งอาหาร พวก LINE MAN พวก Grab อะไรเงี้ยมา ให้ความรู้เกี่ยวกับคนที่ส่ง ก็ต้อง สะอาดคนที่ส่งก็ต้องไม่ติดโรคไม่ใช่เราอยู่บ้านเฉยๆแล้วซื้ออาหาร ทางใช้ทาง Delivery แต่คนส่งกลับเอาเชื้อมาติดเนี่ยอย่างเงี้ยก็อีกอันนี้ก็เป็นมาตรการป้องกันนะครับ ที่สคบจะดำเนินการอยู่แต่ทางวัดก็เริ่มวันที่25นะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องรอ มติจากมหาเถรสมาคมวันที่20นี้ก่อนนะครับ
อืม
ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
นะแล้วอย่าลืมไปสวดมนต์กันด้วยนะ25นี่นะ เรา แต่ว่าเราก็ไม่อยากให้พี่น้องประชาชนไปกันเยอะ ให้อยู่ที่บ้านแล้วใช้สวดมนต์ทางบ้านเราแล้วเรากำลังทำว่าเราจะมีแคปชั่น ข้างล่างบทสวดตามข้างล่างด้วยแล้วทุกคนก็ลองเข้าไปสวดตามไปด้วย นะโอเคนะผมไปวัดตอนนี้ก่อนสวัสดีครับ ได้เดี๋ยวให้เขาทำมาเป็นหมื่น